ศูนย์วิจัยทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งทะเลอันดามันตอนล่างได้ชันสูตรซากฉลามวาฬเกยตื้นทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของเกาะปาหูเซียในพื้นที่ตำบลหนองทะเลอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่เมื่อวันที่ 8 ธันวาคม 2566 ที่ผ่านมาโดยเจ้าหน้าที่ได้ประสานกับกรมอุทยานแห่งชาติธารโบกขรณีในการนำซากมายังเกาะห้องเพื่อตรวจสอบและชันสูตรเบื้องต้นพบว่าเป็นซากฉลามวาฬเพศเมียความยาวลำตัววัดตรง 735 เซนติเมตรขนาดโตเต็มวัยสภาพซากเริ่มเน่าความสมบูรณ์ของร่างกายสมบูรณ์ดีลักษณะภายนอกพบบาดแผลฉกรรจ์บริเวณส่วนหัวด้านขวาจนถึงซี่เหงือกคู่ที่ 5 ด้านซ้ายขอบแผลเป็นรอยตัดจากของมีคมจำนวน 12 รอยคาดว่าเกิดจากใบพัดเรือขนาดใหญ่กระดูกส่วนหัวแตกหักเมื่อทำการผ่าดูอวัยวะภายในพบว่าอวัยวะภายในส่วนใหญ่เน่าไม่สามารถระบุรอยโรคได้ชัดเจนส่วนของทางเดินอาหารพบอาหารอัดแน่นภายในกระเพาะอาหารและพบเศษถุงพลาสติกสีดำขนาด 40 เซนติเมตรภายในกระเพาะอาหารด้วยสรุปสาเหตุการตายคาดว่าถูกใบพัดเรือฟันทำให้สัตว์เสียชีวิตทันทีทั้งนี้เจ้าที่ศูนย์วิจัยทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งทะเลอันดามันตอนล่างได้เก็บตัวอย่างชิ้นเนื้อเพื่อส่งตรวจทางห้องปฏิบัติการและจัดการซากด้วยการฝังกลบในพื้นที่ต่อไป